สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะเป็นพระรีราเม็ดขนุนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญรุ่นพญาภารีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ โรงยาสีเขียวนะคะ รายการที่สามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการที่สี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เหรียญสิริมงคลนะคะ รายการที่ห้านะคะเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ วัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสาม รายการที่หกนะคะเป็นเหรียญมหาวชิราวุธนะคะ ด้านหลังช้างสามเสียนนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ พศสองสี่หกศูนย์ รายการที่เจ็ดนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังแบบนะคะ เขียนวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดแหลมสอนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะที่ระลึกอายุ แปดสิบสอง ปีนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระนาคปกที่ระลึกอายุครบ แปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะ เขียนว่าวัดช่องแคหลวงพ่อพรหม องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดปราสาทเยอเหนือเหรอคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ องค์นี้จะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เป็นเนื้อผิวออกทองทองแดงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดแม่น้ำคูเก่ารุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญครบรอบห้ารอบนะคะ หลวงพ่อเจริญนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะองค์นี้ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะจังหวัดนครปฐมเป็นเหรียญฉลองอายุเก้าสิบปีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นพระรีรายืนนะคะนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีความนูนๆนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะด้านล่างฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะด้านหลังเป็นยันวงกลมนะคะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะสยามรัฐนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อทบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพทองนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกล้วยนะคะพระสมเด็จหลวงพ่อกล้วยนะคะด้านหลังจะมีเหมือนเป็นรูปภาพเนี่ยท่านแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเหรียญทรงเหรียญโล่นะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานอายุหนึ่งร้อยเก้าปีนะคะจังหวัดศรีสะเกษด้านหลังนะคะเป็นเหมือน พญาครุฑนะคะองค์นี้นะคะรายการที่ ยี่สิบแปดนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะองค์นี้นะคะเนื้อกระไหลนะคะเป็นเนื้อผิวแบบกระไหลนะคะองค์นี้นะเป็นเสมานะคะรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นแบบหล่อโบราณนาคปกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ใต้ร่มเย็นเสาห้าปี สองห้าสองหก นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นสร้างเซเว่นนะคะ ปี สองห้าสองหก นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เป็นรุ่นพิเศษปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ที่ระลึกสร้างกุฏิวัดสระแก้วนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญเสมา ด้านหลังก็เป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นสีผิวเนื้อกะไหลนะคะ ปี สองห้าสองหก นะคะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบแปด นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านเอื่อมนะคะ พ่อท่านเอื่อมนะ องค์นี้นะคะ อยู่นครศรีธรรมราชนะคะ ปี สองห้าสี่เจ็ด นะคะ วัดบางเนียนนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เป็นพระพุทธรูปนี่ขนาดห้อยคอได้นะคะ อันนี้จะเป็นแนวแบบเหมือนทางอีสานไหม องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ มณฑลทหารบกที่ เจ็ด ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พิมพ์เล็ก หลวงปู่ทิมวัดไร่วารีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญพรหมวิหารสี่หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง ด้านหลังเป็นพระครูธรรมภาธรวัดพานุภาพปี สองห้าห้าสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนว่าวัดช้างให้หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เดี๋ยวน้องแกะให้ดูนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ พระศิวลีนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด เป็นเหรียญยืนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ ปี สองห้าหกหก นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูให้ชม เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสิทธัตนะคะ หลวงพ่อเงินปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์นะคะ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์หลวงปู่บุญมานะคะ ปีสองห้าหกสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุแปดสิบสองปีหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมรังสีนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองห้าศูนย์สองนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด ทรงเตารีดด้านหลังฉอชิงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่มหาศิรานะคะ ปีพศสองห้าหกสี่นะคะ ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระพรหมนะคะ พระพรหมสี่หน้านะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงด้านหลังพระแม่ ถือข้าวแบบนี้นะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปีสองห้ ห้าสี่แปดนะคะ เป็นรายการที่หกสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นพระศิวรีนะคะ พระศิวรีหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มีต่อโค้ดกรรมการนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อชุบรัก ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ พระผงหลวงปู่หมุนรุ่นดวงเศรษฐีมหาราบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่หงนะคะ เหรียญหลวงปู่หงพรหมบุตรนะคะ ปีสอง ห้าสี่หกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังจะมีรอยกดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบนะคะ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะนี่เป็นจอบน่าจะจอบกลางจอบใหญ่อะไรนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พระผงหลวงปู่เผือกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ กนกข้างนะคะ ด้านแล้วก็มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังก็เป็นตัวยันอักขระสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินนะคะ ซื้อที่ดินนะคะ ปีสองห้าหกสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิ สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ พระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นขุนพันธ์นะคะ ด้านหลังเป็นขุนพันธ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหัวใจเจ็ดตำนานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ เจ็ดสิบแปดนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังอาจารย์ทีมนะคะ เสาห้าปีสองห้าสองหกนะคะ นี่เป็นเหรียญเสมานะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เป็นเสือพระวงศ์นะคะ เป็นเสือรอโบราณนะคะ หลวงพ่อวงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสองนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเพิ่มนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ปีพศสองห้าห้าศูนย์นะคะ วัด หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะคะ รายการที่แปดสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญเสมาที่ระลึกฉลองกุฏิธรรมอุทยานปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่นะคะ เป็นหนุมานนะคะ เป็นเหรียญหนุมานนะคะ ทรงข้าวหลามตัดนะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อเกี้ยงเหรอคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้านะคะ เป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบหกนะคะ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อพระนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ เหมือนหลวงพ่อทบจังเลยองค์นี้ เป็นรายการที่แปดสิบแปดนะคะ ลองดูลองชมนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบนะคะ เป็นพระนั่งอยู่บนดอกบัวนะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงปู่ทิม ด้านหลังมีฝั่งพระองค์เล็กนะคะ เป็นรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เป็น โหเหรียญใหญ่จังเลย หลวงปู่สุขนะคะ นี่ใหญ่จริงๆนะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการที่เก้าสิบสองนะคะ ปีสองสี่ศูนย์สามนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ รายการที่เก้าสิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีด้านหลังเป็นยันวงกลมนะคะ รายการที่เก้าสิบสี่นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ มีพระกิ่ง รายการที่เก้าสิบห้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ รายการที่เก้าสิบหกนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแฉ่งนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่เก้าสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อแจงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแจงนะคะ นี่องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังเรียบนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแจงนะคะ รายการที่เก้าสิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่หนึ่งร้อยนะคะ เอาเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์นี้หน้าตาสวยอยู่นะพี่นะนี่ น่าจะหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งร้อยรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ